เล่น PS5 แบบประหยัดนะครับ เราต้องซื้อพาส รายเดือนเป็นจำนวนเงิน สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วเราก็ต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ external ของ Seagate นะครับ ราคาประมาณไม่เกิน สี่พัน นะครับ ที่ต้องซื้อเป็น external hard disk แบบจานหมุนก็เพราะว่ามันราคาถูกกว่านะครับ ถ้าเป็น เอส เอส ดี ก็ราคาประมาณ สี่พัน นี้ได้แค่หนึ่งเทราไบต์เท่านั้นนะครับ เรามาดูเกมในใน Plus เลยนะครับ นี่ของ PS5 ก็มีเกมประมาณนี้นะครับ มีทั้งลดราคา มีทั้งที่เล่นได้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นเกมเก่าๆนะครับ แล้วก็มีเกมที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมก็จะเอามาลดราคาให้ในกรณีที่เราเป็นสมาชิก Plus นะครับ แล้วนี่ก็ส่วนของเกม PS4 นะครับ เราสามารถเล่นเกม PS4 ได้ ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ และสมบูรณ์แบบกว่าของ PS4 เยอะนะครับ รันได้ในในในระดับ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ในระบบ Plus นี้เราจะต้องเล่นได้ก็ต่อเมื่อมันยังมีอยู่ใน Plus แล้วก็ จะจะเล่นต่อไม่ได้เมื่อเราหมด รายเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูเกมกันในใน ในภายในนะครับ จะเห็นว่ามีทั้งเกม PS4 PS5 สำหรับเกม PS5 นี่จะเล่นได้เฉพาะในในส่วนของ ฮาร์ดดิสก์ภายในหรือ เอส เอส ดี เท่านั้นนะครับ เราก็พยายามเล่นให้จบแล้วทำการ backup ไปใส่ไปใส่ฮาร์ดดิสก์ external ก็ได้นะครับ ส่วนเกมของ PS4 สามารถเล่นได้ทั้งบน เอส เอส ดี และ บน external hard disk นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราจึงไม่ต้องย้ายไปย้ายมาเหมือนเหมือนเกมของ PS5 นะครับ เราสามารถเล่นได้เลยครับ ด้วยศักยภาพของ PS5 นี่ทำให้เล่นเกม PS4 ได้โดยราบรื่น หกสิบ frame rate โดยที่ไม่มีการกระตุกหรือค้าง เหมือนอย่างเล่นใน PS4 เลยนะครับ และส่วนของเกมที่ ถ้าเราเป็นสมาชิก Plus แล้วเราเรา ได้รับ ในในลดราคาไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่ เราสามารถเล่นได้ตลอดไปนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยนะครับ แล้วเล่นได้ตลอดไปครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าใครสนใจฮาร์ดดิสก์ ของ Seagate ขนาด ห้า เทราไบต์หรือ สี่ เทราไบต์นะครับ สามารถ คลิกซื้อได้ที่ช่องความคิดเห็นข้างล่างนะครับ สนใจติดต่อติด ซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ